ขั้นตอนของการสร้างแบบทดสอบเข้ามาในเว็บไซต์ Sornor cr3.com นะคะ เสร็จแล้วก็คลิกเลือกลงชื่อเข้าสู่ระบบ คลิกเข้าสู่ระบบนะคะ แล้วก็ใส่ username และ password แล้วก็คลิกเข้าสู่ระบบ แล้วก็เลือกเมนูสร้างแบบทดสอบ โปรแกรมก็จะบอกว่าใครเป็นผู้สร้างแบบทดสอบนะคะ แบบทดสอบภาคเรียนที่เท่าไหร่เราสามารถเลือกได้นะสาระการเรียนรู้อะไร ตัวชี้วัดหรือจุดประสงค์การเรียนรู้อะไร ข้อสอบนี้เป็นข้อสอบลำดับข้อที่เท่าไหร่ ข้อคำถามว่ายังไงนะคะใส่ไป ซึ่งในข้อคำถาม หรือว่าแม้แต่ตัวเลือก ก็จะมีลักษณะการใช้เหมือนกับการใช้โปรแกรม Microsoft Word นะคะ แต่ถ้า พิมพ์ลงไปโดยตรงเนี่ยจะ ตัวหนังสือที่โชว์ออกมานั้นจะ ตัวใหญ่นะคะ แนะนำให้เลือกใช้โปรแกรม Word โดยคลิกที่โปรแกรม Word นี่นะคะ เสร็จแล้วก็จะมีช่องให้ใส่ข้อความ เราก็จะพิมพ์ข้อความเข้าไป ก็จะมีข้อความปรากฏนะคะ หลังจากที่เราพิมพ์ลงในช่องแล้ว อันนี้เป็นคำถามข้อที่1นะคะ ก ใส่รูปภาพนะเป็นข้อเฉลยนะคะ ก็คลิกไปที่ ไอคอนของรูปภาพนะคะ เลือกอัปโหลดไฟล์นะคะ เสร็จแล้วก็เบ้าหาไฟล์รูปภาพที่เราได้เตรียมไว้นะคะ เราจะต้องเตรียมไฟล์รูปภาพให้พร้อมก่อน ค่ะ สมมติว่ารูปภาพรูปนี้นะคะ เสร็จแล้วก็คลิกอัปโหลดไฟล์ไว้ในเครื่องแม่ข่ายหรือเซิร์ฟเวอร์นะคะ แต่ว่าขนาดรูปภาพนั้นจะต้องให้พอดีนะ ขอไข่ ไม่มีรูปภาพนะคะ สมมุติว่าเราพิมพ์ข้อความละ เสร็จแล้วเฉลยข้อขอไข่นะคะ แล้วก็กดเซฟ โปรแกรมก็จะบอกว่าตอนนี้ข้อสอบของเราสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็คลิกกลับหน้าหลัก ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็สามารถที่จะสร้างข้อสอบข้อใหม่ได้เรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนของการสร้างข้อสอบ